Hi everyone, welcome to Crystal Tutor วันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่คำศัพท์หน้าที่ สี่ กันแล้วเนาะ มา มาดู สิบสอง คำแรกของหน้าที่ สี่ เลยนะคะ มีคำว่าอะไรที่ต้องไปท่องบ้างเนาะ drive drove driven นะคะกริยาสามช่องอีกแล้วนะ อ่ะกริยาช่องแรกอ่านว่า drive นะคะ ช่องที่สองอ่านว่า drove ส่วนช่องสามอ่านว่า driven driven อืม drive drove driven แปลว่า ขับนะคะ ขับ ขับรถนะวงเล็บรถไปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวจะนึกว่าเป็นขับอะไร ขับเสมหะ ขับเสลดหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ขับรถนะ drive drove driven ขับนะคะ ขับรถ ต่อไป dishes อันนี้มาจากคำว่า dish นะคะ แล้วก็เติม es เข้าไปอ่านว่า dishes นะ dish dishes แปลว่า จานนั่นเองเนาะ จานหลายใบด้วยนะคะ เพราะว่าเติม es เข้ามาเนาะ ต่อไป describe describe อืม describe เหมือน subscribe นั่นแหละนะคะจะเปลี่ยนคำว่า sub เป็น des แทนนะคะ describe แปลว่า อธิบายหรือบรรยายค่ะ อธิบาย กับบรรยาย คล้ายๆกันเลยเนาะ พูดอธิบายบรรยายนะคะ ต่อไป during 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 แปลว่า ช่วงระหว่างค่ะ จะใช้กับเวลานะ ช่วงเวลาระหว่าง ช่วงเวลาระหว่าง ฤดูร้อนอะไรเงี้ย ช่วงเวลาระหว่างวันจันทร์ถึงวันศุกร์อะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงระหว่าง decision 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 แปลว่า การ ตัดสินใจค่ะ อืม decision การตัดสินใจนะ ต่อไปคำนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นเนาะ excited Excited นะคะ excited นะ excited เติม ed เข้าไป ed นะ excited แปลว่า น่าหรือรู้สึกนะ รู้สึกนะคะ เติม ed รู้สึกเติม ing น่าเนาะอันนี้ก็คือรู้สึกตื่นเต้นนั่นเอง excited รู้สึกตื่นเต้นเนาะส่วนอันนี้เติม ing เป็น exciting นะคะ แปลว่าอะไรอ่าเติม ing exciting ก็แปลว่าน่านั่นเองเนาะ exciting แปลว่าน่าตื่นเต้นนะคะโอเค เติม ed แปลว่ารู้สึก แต่ถ้าเติม ing แปลว่าน่าเนาะต่อไป election e election election แปลว่า การเลือกตั้งนะคะอืมการเลือกตั้งว่าจะเอาใครขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีดีอะไรอย่างนี้เนาะการเลือกตั้ง election การเลือกตั้ง ต่อไปค่ะ everyone หลายๆคนน่าจะคุ้น every everyone everyone แปลว่า ทุกคนเนาะทุกๆคน อีกคำหนึ่งก็ได้ everybody นะคะ แต่ว่าในข้อสอบจะชอบใช้ everyone มากกว่านะส่วนใหญ่ที่เจอนะคะ ต่อไป except except อืม except แปลว่า ยกเว้นค่ะ อืม e x c e p t except ยกเว้นนะคะคำสุดท้าย early ค่ะ early อืม e a r อ่านว่า er เนาะ l y ก็รอ e v นะคะ early แปลว่า เร็วค่ะ หรือแปลว่า เช้าตรู่ก็ได้ ตื่นเร็วจังเลย ตื่นแต่เช้าตรู่เลยนะ อะไรอย่างนี้นะคะ เร็วเช้าตรู่นะ โอเค อ่ะ หมดแล้วสำหรับ สิบสอง คำแรกของหน้าที่สี่นะคะ ก็ไปท่องกันมาให้แม่นๆนะคะ พอท่องกันแม่นเสร็จแล้ว เราค่อยขยับไปท่องคำศัพท์อีก สิบสอง คำด้านล่างกันเนาะ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปค่ะ โชคดีในการท่องศัพท์ค่ะ